สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมหิมะนอกระเบียงนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็ขูดเรียบร้อยนะคะ อยู่ตรงระเบียงตรงนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะหิมะวันนี้ค่ะ เช้า9 โมง 10 โมงเช้า ตอนนี้เรากำลังจะติดตั้งไฟ นี่ค่ะ นี่นะคะ ติดตั้งไฟนะคะ แขวนเพื่อความสวยงามค่าไฟไม่ต้องกลัวค่ะ อดไม่เป็นไรค่ะ ขอให้สวยไว้ก่อนนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ เดี๋ยวพอเราเสียบปลั๊กก็จะสวยงามกลางคืนก็จะสว่างไสวนะคะ ก็มาดูหิมะค่ะนี่ค่ะ ตรงระเบียงนะคะ หิมะค่ะ อันนั้นก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นกระถางต้นไม้ค่ะนะคะ เราก็อาจจะมาก่อรูปปั้นเล่นได้นะคะ อันนี้ตรงระเบียงเรานะคะนี่ก็โซฟานี่ก็ข้างนอกอย่างนี้นะคะค่ะ ก็นี่คือบรรยากาศของวันเสาร์ประมาณ 10 โมงเช้าค่ะ ดูจากหลังคานะคะ หลังคาที่มีแต่หิมะปกคลุมไปทั่วแล้วก็ระเบียงเรานี่นะคะ ระเบียงตรงนี้แล้วก็เดินสวนกันไปสวนกันมานะพี่น้องนี่ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะพอวันนี้ว่าหิมะจะลงอีกเราก็เลยไม่ขูดข้างล่างนะคะ ไม่ขูดหิมะข้างล่างนะคะ ตอนนี้-5นะคะ ตอนนี้หิมะ-5ค่ะ อันนี้เราก็ให้ชมระเบียงนี้นะคะ ตั้งไว้ก่อนเราก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่ามันตกเยอะมากพี่น้อง-5ด้วยวันนี้น้ำแข็งก็จะเริ่มแข็งตัวนะคะนี่ค่ะมาชมนะคะนี่ค่ะ ตรงระเบียงเราก็ขูดมากอง เราก็ปั้นเป็นรูปต่างๆได้ถ้ามันแข็งตัวนะคะ ถ้ายังไม่แข็งตัวเราไม่สามารถปั้นได้ค่ะนี่นะคะ วันนี้ก็ให้ชมค่ะไฟนะคะ ไฟกำลังติดตั้งค่ะกำลังแขวนนี่นะคะ ไฟค่ะ เดี๋ยวรอให้พ่อบ้านเขาเสียบปลั๊กก็จะสวยงามค่ะ ยามค่ำคืนนะคะ สว่างไสวค่ะ เพราะว่าไฟพวกนี้จะไม่กินไฟนะคะ จะไม่กินไฟมาก แบบประหยัดนะคะ แบบหลอดเราเปลี่ยนได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ห้อย อยู่อย่างนี้นะคะ อาจจะมองเห็นไม่ชัดเพราะต้องรอเปิดไฟเนาะ ต้องรอเปิดไฟนะคะ ก็ นี่ก็คือหิมะที่ขูดแล้ว แล้วก็อันนี้ก็ ขูดไปกองกองอยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขูดเล่นๆอีกนิดนึงนะคะ Ja, det är jättefint.
Trassla till det lite då, trassla så det dela ut det lite. Nej, du ser väl var. Det sitter ihop.
มองเห็นไหมคะ ต้องรอกลางคืนเนาะ มองเห็นไม่ชัดนะคะ นี่ค่ะ เห็นนิดๆหน่อยๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็ พามาชมไฟ ที่เรามาติดตั้งตรงนี้นะคะ ในยามค่ำคืนก็จะสวยงาม ไปอีกแบบนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นไม่ชัดเนาะ ต้องรอกลางคืนนะคะ ถึงจะเห็นชัดค่ะ